เอา งาสอด ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แหมโยนกลับหลังด้วย ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ช่องของพาชัยมงคลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงพักกลางวันนะครับ ผมอากาศร้อนครับผมมันนะครับ สองหนุ่มรูปหล่อของเราวันนี้หญ้าไม่กินทั้งคู่นะครับ อาศัยร่มอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนร้อนมากวันนี้นะครับแดดจ้าเลยครับแต่เช้าเลย อันนี้ฝั่งปลาน้ำแตงนะครับผม อีกฝั่งก็เป็นของชัยมงคลนะครับ ผมนี่หนุ่มหล่อของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ
Wow.
หนุ่มหล่อก็เรามาดูหนุ่มหล่อของเราครับวันนี้ครับ เขาทำอะไรอยู่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้วันนี้หนุ่มหล่อของเราได้ของเล่นนะครับ ผม นี่ครับ ไม่รู้ไปได้ คว้าได้มาจากไหนนะครับ ของเล่นนะครับ น่าจะเป็น ดูแล้วน่าจะเป็นยางรถยนต์นะครับผมยางมอเตอร์ไซค์ประมาณนั้นนะครับ โอ้ยโดนนะครับผม การเอาดินขึ้นหลังด้วย ยังนะครับ ยังไม่สนใจนะครับ เมื่อกี้เห็นจับมาแล้วก็มาวางไว้บนคันนานะครับ มาดูสิครับว่าจะทำยังไงต่อนะ จะเล่นไหมหรือว่าจะเล่นดินก่อนเอา ดูครับดู สงสัยจะเล่นดินให้เย็นสบายก่อนนะครับ ผมสบายใจก่อน ยังครับผมยัง ตอนนี้ยังไม่สนใจของเล่น คว้ามาได้แล้วครับตอนนี้ครับ ดูครับดูจะทำยังไงต่อ มีการเหยียบเอา งาสอด งาสอดเอาจะทำยังไงต่ออืด โอ้ย ท่าทางจะให้ขาดนะครับแต่ไม่ขาด <laughs> มีติดงามาด้วยครับนี่ มีหนีบงาขึ้นมาด้วยครับโอ้โห นี่ครับ เป็นวงกลมเลยครับ อย่างเท่เลยครับผมนี่ห้อยงาไว้เลย นี่ครับ ห้อยงาโชว์เลยครับผม นี่ อย่างเท่เลยครับ ตกแล้ว ตกแล้วทำไงต่อ ตามเก็บไหม ตามเก็บไหมอ๋อเก็บครับ เก็บแล้วก็เหวี่ยงไปข้างตัวอีก อ้าวตามไปอีก มีเหวี่ยงรอบตัวอีก เอางัด สนุกใหญ่แล้วครับวันนี้ครับได้ของเล่นชิ้นใหม่ครับ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่าช้างอยู่ในร่มนะครับ มีเหวี่ยงเหวี่ยงสลับไปมา นี่ถือโชว์ให้ดูด้วยครับนี่ แน่ห้อยงวงด้วยครับ อ้าว หรือว่าจะเล่นหุบครับ เล่นเป็นไหมลองดูซิอ้าวไม่เป็น เอามาแกว่งแกว่งแกว่งใส่ตัว ถูไปมาเหยียบ เอาเหยียบดึงไม่ขาดอีก นี่ห้อยงาอีก เอางัด งัดอีกอ้าว ห้อยงาขึ้นมาอีก ไม่ได้ เอา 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 ทำไงต่อทำไงต่อ งัดไม่ได้โยนจะโยนโอ้ยโยนไม่หลุดครับ โยนไม่ไปครับตกอยู่ที่งวงตัวเอง จับมาได้อ้าวเกียง นี่ มีส้นหลังด้วยแน่ แน่ ทำไงต่อ เอาดึงดึง ดึง นี่โยนใส่ หัวตัวเองด้วย ปุ๊บแน่ มีส้นหลังด้วยว้าวแม่นซะด้วยครับแน่ตามไปอีก เอา ก้มงัดก้มงัด เบี่ยงใส่ขาหรือเตะอีกอ้าว อ้าว เหยียบ เหยียบ โอ้ยสนุกใหญ่แล้วครับวันนี้ครับ แน่ เก็บได้อีกเก็บได้ทำไงโยน โยนทิ้งโยนทิ้งแล้วก็ตามมาเก็บอีก อ้าวยังไงต่อ จับได้อีกครับจับได้อีกก็ใส่งาใส่งางัดอ้าวงัด นี่มีเหวี่ยงใส่ตัวด้วย สนุกใจแล้วครับทีนี้อ้าวอุ้ยโยนทิ้งอีก นี่ เอา งัดอีกงัด งัดอีกอ้าวไม่ขาด ยังไม่ได้อีก แน่มีเตะด้วยมีเตะขาหลังด้วย ว้าว โยน แน่เหวี่ยงไปข้างหลัง ว้าวแม่โยนกลับหลังด้วย